สวัสดีครับ
อ้าวไม่น่าทำอะไรหรอก
เอ่อ
ไป
เอาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี่ครับ
งบน้อยปีปี
มันว่ามันบ่ติดครับ
ปี
เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งครับผม
โอ้ย แปะแปะ
บ่ติดเป็นหยังเนาะ
พ่อ
เตรียมอยู่เต็ม กดนั่นไว้ก่อนกดนั่นไว้ก่อนคาบูก่อนครับ นี่นะ
แม่ไม่น่าอยากเบิ่ง
น้ำมันครับ โอ้น้ำมันบ่ลง
แม่ แม่ ไม่น่าเห็นมือพ่อ แม่
ไปแซ่
จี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 
เห็นหังมันแล้วบ่ได้เนี่ย โอ้ไปรถ
ยันต้ม โอ้
โอ้น้ำมันมาลง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สายมันพับ สายมันยาวโพดครับสาย สายมันยาวมันก็เลยพับ ตัดออกอย่างน้อยครับ ไม่ได้หรอกทีมนี้มันง่ายโพด
นี่นะครับกำลัง เอาไม่ได้แดงด้วย
กลายเป็นมืออาชีพนะไหม
อืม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  แม่ไม่น่าจะเบิ่ง น่าจีเบิ่ง
อ่ะมาลองมาไหมครับบัน อันนี้
เนี่ยขนมเนี่ย ฮะ มาเย็น ไม่น่าอยากให้มา ไม่น่าอยากให้มากิน ไม่น่า โอ้แม่เป็นกันนำนั่น มือกระปิง
จับเด้อ
บ่ต้อง ขนมเนี่ย
เปิดเบื้องคาบูกันครับ
ไม่น่าเบิ่งพ่อเฮ็ดกันเด้ พี่โต
คาบูมีน็อตสองตัวด้วยครับ
น่าต้องนั่งกิน ก็ไม่นั่งตอนนี้นะ แม่ แม่ไม่น่านั่งตัวใดปากกาไก่เนี่ย บอกกันไม่มามา แม่ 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 ไม่น่านั่งตัวใดปากกาไก่เนี่ยแล้วปิดไปก็ลงบน
น้ำมันลงนะครับ
จมเลิกวะ เลิก
ขันนมหนูออกมาเบิ่งครับ
เอา ลง
แต่มันตัน
อุ้ย
แต่ก็ควักแบตนะครับขันออกมาครับ
ขนมเนี่ยบอบ่ น่าเห็น เห็น
หาลวดได้หน่อยมาแย่ครับบัดนี้ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ มันบ่มีหู
ก็มาเบิ่งดูลอยรถ จ้าเบิ่ง เอา ตีดู อืม ก็มันประมาณ มาเป็นยังไง ตาเป็นยังไง
หาเส้นลวดมาแย่ครับ
โอ้ อุ้ย เอากาบึ้งอุ้ย อุ้ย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  บินลอยรถนี้ ร้อนแรง ไม่นะ
แย่ทะลุเลยครับ
ไม่ ไม่ก็
มีปัญหาแบบนี้สามารถเฮ็ดเองได้ครับบ่ต้องมาหาช่างก็ได้นะครับเด้อ คันมาหาช่างก็ยี่สิบบาทครับ
นี่นะ โอ้ยคือแม่ ดูนี่
พอแย่แล้วสิเห็นหูครับเฮาเฮาส่องเบิ่งสิเห็นหู
พ่อ ระวังไม่
เห็นหูจริงๆ
ขนมน่ากินนะ
เสร็จแล้วก็ขันเข้าหม้องเก่าครับ ใส่ก้นคาบูเข้าไปครับ
นะนั่นให้แบบนั้นมันเนี่ย ไป
แม่นแม่นล่ะเล็กแม่น
ไป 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 ไปไปน้ำเนี่ย ไป ไป
คาบูมีน็อตสองตัวครับ เป็นคาบู
มีนาหนัก แบบนี้ แบบนี้ ไม่น่าเอาขึ้นมาแบบนี้ไม่น่าเปิดแบบนี้ไม่น่าเห็นมียังอยู่
ขันให้แน่นนะครับ ถ้าขันบ่แน่นน้ำมันสีหัวออกเลยครับ
ไม่น่าเอา
โอเค
ไม่ได้อร่อย
เปิดก๊อกน้ำมันครับ อย่าลืมเปิดก๊อกแล้วน้ำมันบ่ลงเลยครับ
กระดานพลัง
ปกติ นี่นะครับ มึงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องงบน้อยแชนแนล สวัสดีครับ